ตามข้อมูลที่เผยแพร่โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อปีพศสองห้าหกสาม ระบุว่าปลาที่พบในประเทศไทยมีอยู่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ชนิด อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ เจ็ดสิบสอง ชนิด และใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต ห้าสิบสาม ชนิด แต่มีปลาเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่พบได้เฉพาะในไทย และสูญพันธุ์ไปแล้วอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือปลาหวีเกต แม้จะมีคนชอบบอกว่าเคยเห็นอยู่ที่นั่นที่นี่ แต่เชื่อเหอะว่าคุณเข้าใจผิด เพราะที่ผ่านมาเคยมีความพยายามในการค้นหาปลาชนิดนี้อยู่หลายครั้ง แต่ไม่เคยพบเลย นี่คือเรื่องราวของปลาชนิดเดียวที่พบได้เฉพาะในประเทศไทยและสูญพันธุ์ไปแล้ว และสำหรับเรื่องนี้ก็มีภาพน้อยมากๆอีกเช่นกัน เพราะยังไงซะก็ไม่มีภาพของปลาชนิดนี้ขณะมีชีวิตอยู่เลย ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องของปลาหวีเกต ผมขอพูดถึงเรื่องการสอนแบบผิดๆ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังผิดกัน เกี่ยวกับความเข้าใจผิดในชื่อปลาสายยู นั่นเพราะปลาหวีเกตที่ผมกำลังพูดถึงในเรื่องนี้ ในไทยมีบางข้อมูลจะเรียกอีกชื่อว่าปลาสายยู และปลาที่ถูกเรียกว่าปลาสายยูก็มีอยู่สามชนิด ชนิดแรกก็คือปลาหวีเกตหรือปลาสายยูที่อยู่ในวงของปลาหวีเกต ซึ่งมันก็สูญพันธุ์ไปแล้ว และอีกชนิดคือปลาสายยูที่อยู่ในวงของปลาเนื้ออ่อน ตอนนี้ก็เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ และอีกชนิดคือปลาสายยูที่อยู่ในวงปลาสวาย หรือก็คือพวกปลาสังกวาด เป็นชนิดที่พบได้มาก และชนิดนี้เองที่มักเอาข้อมูลของปลาสายยูที่อยู่ในวงของปลาเนื้ออ่อน ไปผสมจนมั่ว และยังเอาปลาหวีเกตไปผสมอีก สุดท้ายก็นำไปสู่การสอนแบบผิดๆ ด้วยเหตุนี้ หากคุณค้นหาข้อมูลของปลาทั้งสามชนิด ก็ขอให้วิเคราะห์ให้ดี เพราะข้อมูลมันปนกันมั่วไปหมด รวมทั้งภาพถ่ายด้วย ปลาหวีเกตคืออะไร ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าปลาชนิดนี้มีข้อมูลน้อยมากๆ แต่ผมก็อยากจะรวบรวมมาแนะนำให้รู้จักกัน โดยปลาหวีเกตเป็นปลาที่อยู่ในวงปลาหวีเกตหรือซิลไวดี้ ซึ่งเป็นวงของปลาที่ไม่มีเกล็ด มีหนวด มีก้านครีบแข็งอยู่ที่ครีบอกและครีบหลัง และมีครีบไขมัน ความจริงมันใกล้เคียงกับปลาในวงของปลาสวาย แต่ก็ไม่ใช่ ปลาหวีเกตหรือเกตหรือสายยู อยู่ในสกุลพลาติโทพิอุส ซึ่งมีอยู่ชนิดเดียว และพบได้เฉพาะในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ถูกประกาศให้สูญพันธุ์ไปแล้วจากโลก ในปีพศสองห้าห้าสี่ โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือ ไอ ยู ซี เอ็น เนื่องจากมีการสำรวจอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยพบปลาชนิดนี้เลย ปลาหวีเกตมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Platyopius siamensis มีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นปลาไม่มีเกล็ด มีลักษณะของปลาสังกวาสและปลาเนื้ออ่อนผสมกัน ลำตัวเรียวยาว มีครีบหลังสองตอน ตอนหลังเป็นแผ่นเนื้อขนาดเล็กมาก มีลักษณะเด่นคือ มีหนวดยาวแต่แบนดูไม่เป็นเส้น แต่จะคล้ายกับเส้นผมของผู้หญิง จึงเป็นที่มาของชื่อหวีเกต เป็นปลาที่กินแมลงเป็นอาหาร ประวัติการค้นพบปลาหวีเกต ในหนังสือปลาน้ำจืดไทยให้รายละเอียดไว้ว่า ในปีพศสองสี่สองหก เป็นด็อกเตอร์ฮามัตที่เก็บตัวอย่างปลาหวีเกตได้จากแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากนั้นก็ไม่มีการบันทึกถึงปลาชนิดนี้อีกเลย สี่สิบ ปีต่อมา ด็อกเตอร์สมิธ ซึ่งเป็นเจ้ากรมรักษาสัตว์น้ำคนแรกของประเทศไทย ได้เขียนไว้ในหนังสือ The Freshwater Fish of Siam or Thailand ว่าพบปลาชนิดนี้ค่อนข้างมาก ทางตอนบนของแม่น้ำสายเดียวกัน รวมถึงแม่น้ำที่นครนายก มีประวัติการเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมได้จากบริเวณปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นปลาที่มักจะเข้ามาติดอุปกรณ์จับปลาขนาดใหญ่เช่นลี่ ซึ่งชาวบ้านมักจะสร้างกั้นลำน้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ในตอนนี้ไม่ได้พบเห็นมานานหลายสิบปีแล้ว จนนำไปสู่การประกาศการสูญพันธุ์โดย ไอ ยู ซี เอ็น ในตอนนี้ปลาหวีเกตเหลือเพียงซากที่ถูกดองไว้ในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และในสถาบันสมิธโซเนียนเท่านั้น โดยดอกเตอร์สมิธเป็นผู้เก็บตัวอย่างได้จากตลาดปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีพศสองสี่แปดหก และยังมีภาพถ่ายที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าใช่หรือไม่ สรุปในตอนนี้ปลาหวีเกตถือว่าสูญพันธุ์ไปแล้วทั้งจากธรรมชาติและในที่เลี้ยง นอกจากนี้ตามข้อมูลที่เผยแพร่ไว้โดยสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อปีพศสองห้าหกสาม ได้ระบุว่านอกจากปลาหวีเกตแล้ว ยังมีปลาอีกสี่ชนิดที่สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย ซึ่งก็คือฉลามหัวค้อนยาว ฉนากจะงอยปากแคบ ฉนากจะงอยปากกว้าง และฉนากเขียว เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี่คือปลาเพียงชนิดเดียวที่พบได้เฉพาะในประเทศไทยและสูญพันธุ์ไปแล้ว สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย